โปรดทราบครับที่นี่สถานีนคร
มองฝั่งด้านนี้นะครับจะเห็นเจ้าแม่กวนอิมเนื้อทรายปางประทานพรนะครับ เห็นไหมฮะคนแถวนี้จะเริ่มใส่และศรัทธานะครับ ขอพรจากเจ้าแม่ท่านได้นะครับ
พามาเที่ยวสะพานไม่ได้พามากินเป๊ปซี่
ก็บอกว่าหนูเดินออกจากนอกบ้านแล้วหนูไม่อยากมา
เอาขึ้นไป
ขอหน่อย จะโมแล้วใช่ไหม เอามาขอหน่อย เอามา สวัสดี
ให้พี่เขาเล่นด้วยให้พี่เล่นด้วย
พี่พี่มีอะไรมาด้วยอ่ะ
พี่มีกล้องมาด้วยไง
พี่ดิ
พูดพูดเลย ออกด้วยความ
ไม่รู้แล้ว
ออกด้วยความงง
ไม่ครบไม่รู้แล้วบอกไปสาม
ขยับ ขยับหน้ามานี่
เจ็บยัง
เป็นนางแบบไม่พูด
เป็นนางแบบให้หน่อย เออ
เออเป็นนางแบบ
แต่ไม่ต้องชะโงกออกไปก็พอแล้ว เออ โอ้โห
กลัวไหม
จะกลัวทำไมเอออยู่ก็อยู่บนรถ ถ้าหนูตกอะแสดงว่ารถมันต้องตกไปเลยไปด้วยแล้วล่ะลูก
อ่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับขบวนรถของเรานะครับ ก็จะไปจอดนะครับที่สถานีกาญจนบุรีนะครับ ขบวนรถของเรานะครับจะออกจากสถานีกาญจนบุรีนะครับ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาศูนย์นะครับ หรือว่าห้าโมงตรงนะฮะพร้อมกันที่รถนะครับ นะเราจะ
เอา
มีเวลาให้ครึ่งชั่วโมงนะครับ วันนี้เราจะไม่เลทให้นะตอนนี้เราจะไม่เลทให้เนาะเดี๋ยวเพราะว่าเราจะกลับถึงบ้านดึกกันนะฮะ
เขาจับหัวใจอยู่ดิ จับดิ
เราจะได้วิ่งตามเวลาเลยนะครับ โอเคนะฮะ สิบเจ็ดนาฬิกาศูนย์นะครับ พร้อมกันที่รถนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจอดที่สถานีกาญจนบุรีนะครับนะ วันนี้นะครับสุสานนะน่าจะไปไม่ทันนะฮะเพราะว่าเขาปิดห้าโมงนะครับสุสานนะฮะ ก็ด้านหลังสถานีกาญจนบุรีนะครับ ก็จะมีตลาดนัดนะฮะพอได้เดินนะครับ เป็นตลาดไนท์พลาซ่านะครับ ตลาดตอนกลางคืนนะฮะนะครับ มาเวลานี้นะฮะเขาก็พอ